เออบ่มีผู้เอา
ไม่เอา
ปลาคอใหญ่คือได้ไปอยู่ระเบียบไปถามเล่าเด้อไอ้แท็กซี่เด้อไปถามเล่าครับเพราะว่าตอบมาหลายแล้วต้องไป
ไปถามเลยเอาเลยเด้อ
เบาเสียงครับ
ถามเราเดี๋ยวผมถามมันจะเป็นประเด็นอีกตอบมันเป็นประเด็น เนาะ
อืมกด
เอาตามนั้นพี่น้องครับขาดยายเวอร์ไปมุกตลกยิ่งเฟืดอยู่
อืม
โอ้ยจักสิวาในเด้อพี่น้องตั้งวงให้ยายเวอร์อยู่ซะซั่นน่ะ
เออแม่
ตอบมานี่อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้องครับบอสแล้วก็ตอบชัดเจนเราให้ใบเหลืองครับพี่น้องครับให้ใบเหลืองคนประพฤติตน
บ่แม่นไป
เออว่าแม่นใบแดงครับให้พักเดือนหนึ่ง พอหมู่บ้านใน เอฟ ซี ก็บอกว่ายายเวอร์มาแล้วมาแล้วเว้าตามตรงเว้าทางในครับพี่น้องครับ บอสก็ยังมาทักมาหาผมไอ้ ยายเวอร์ไปหาโทรไปหาเจ้าบ่ บ่ ยายเวอร์โทรไปหาไผบ่ โทรมาหาผมบ่บ่ เห็นแต่พี่น้องว่ายายเวอร์มาฮอดแล้วมาฮอดหลังเวทีแล้วมาฮอดหลังเวทีแล้ว พี่น้องคิดว่าจังไดครับพี่น้องครับ เวลาไปก็คือไป ไปกับบ่บอก กลับมายังบ่บอกอีกอยู่เนาะสิให้ว่าจังไดพี่น้องเอา
ตกใจ <chuckles> มีคนตกใจ
อย่าให้ข่อยได้ขึ้นเด้อพี่น้อง เออมุกมันเฟื่อนก็จำเป็นล่ะบ่มีตลกก็จำเป็นก็ต้องบ่มีล่ะครับบัดทีนี้ กฎก็ต้องเป็นกฎคนสองร้อย สามร้อยมันบ่พอปะเนี่ยมานั่งเว้าน้ำข่อยด้วยเนี่ยมั้ย
เอาไม่พอเอาบอกให้
ข่อยเริ่มของขึ้นแล้วมานี่
เออ พ่อ
พอปะเนี่ยตอนนี้คนติดตามหลายปานใดแล้ว
ห้าหมื่นกว่านี่แหละ
อ่า
ห้าหมื่นกว่าพี่น้องตอนนี้นี่ห้าหกพันคนอยู่ตอนนี้พี่น้องไปกดติดตามช่อง
พ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official
ธนดลคำเป็น
แต่ละคน
<laughs>
<laughs>
โอ้พ่อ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 
ช่องเก้าช่องเดิมนะพี่น้อง
เออยายเวอร์
บ่ได้เปลี่ยนชื่อช่อง
ยายเวอร์เป็นคน ยายเวอร์คนเป็นการสร้างยาวมาเด้อครับ ยายเวอร์คนเป็นการสร้างยาวมาเด้อครับอิหยังวะ
พ่ออ่านบ่ทัน
บ่เข้าใจ
<laughs> อ่านบ่ทัน
มาตาเลือตนแท้อ้าย
ที่ อยู่หามันต่อ
ขาดยายเวอร์เออใส่เราโอ้ยเนาะไปอ่านบ่ทัน ขออนุญาตหลับยับยาวๆพี่น้องคอมเมนต์มาหลายครับห้าพันกว่าคนตอนนี้ครับ
เขาเจ้าบอกว่าเศร้าๆพอหยุดเรื่องอื่นดีกว่า <laughs>
แม้จังสิข่อยตอบว่าได้มันขึ้นบอร์ดแล้วก็ตอบแล้วพอยุทธพูดดีทุ่มเทกับงานเต็มที่รักองค์กร
ว่าว่าแต่ว่าจะเรื่องเก่าหลาย
บ่ทุ่มเทข่อยสิอยู่ฮอดสามสิบปีแต่พออาทิตย์เจ้าเท่าไหร่สิบ
สิบสองปีแล้ว
สิบสองปีพี่น้องอยู่เล่นๆซื่อได้นี่ที่แรก
หลายก็จะเวอร์มาอยู่อีก
เออแม่น
สร้างซ้ำนี่
เออ
คือ บอกใช่ว่าคือคนบ่มีความรับผิดชอบในหน้าที่พี่น้องมันบอกบ่ได้พี่น้องพิจารณาเอาแล้วก็บ่ต้องถามมาอีกครับพี่น้องครับ
เบ็ด แม่น อย่าถามอีกมันสิผิดกัน
แค่นั้น
เออ ตลก
คนถ้ามีจรรยาบรรณในการเป็นศิลป์แสดงนักแสดงเต็มร้อยอีหลีนี่สิบ่เฮ็ดจังซี่เด้พี่น้อง
ตัดออกยังไรเอาเพียง แม่น นั่นเห็นบ่
ตามที่ผมอยู่วงการมานี่สามสิบห้าปี
นั่น
พี่น้องอยู่มาจักปี
นั่น ข่อยอยู่มาสามสิบเอ็ด
เออ
สาวน้อยนี่ดิ
บ่เคยเห็นผู้ใดเฮ็ดแบบนี้แหมนิสัยไหม
นี่อย่าให้พ่ออาทิตย์เว้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ใบเหลืองไปก่อน
ให้ไปเร็วไปก่อน
ให้ใบเหลืองไปก่อน ปีหน้า
แต่ก็ไม่ได้ตัดขาดซะทีเดียว
บ่กัดขาดให้โอกาสกลับไปตั้งหลัก เพราะว่าพอดเราเว้าแล้วบัดที่นี่ก็สิเป็นหน้าที่หมู่ข่อยเว้าแล้วบัดที่นี่ เพราะว่าไหนๆหมู่ข่อยก็อยู่มาสามสิบกว่าปีแล้วอยู่วงการมา ให้เว้าเต็มๆซะตอนมื้อนี้พออาทิตย์มาเว้านำ
พี่น้องบ่ต้องมาตัดสินใจว่าจังซั่นจังซี่
แม่น
คือเรื่องนี้ผม คือทีมงานเขาคิดรอบความกันหมดแล้วครับพี่น้องครับ
คุยกันแล้ว แม่น
มีแต่หัวระดับบริหาร
เออ
ที่คิดที่นี่ถ้าดีก็รับไว้ถ้าบ่ดีก็คือว่าน่ะ
รับไว้ครับ อืม
มันจะทำให้องค์กรเสีย
อาชิตาวัตดลอ่าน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 ว่าซั่น เพิ่งเข้ามาบุญวาสนาเก่งแต่ไม่มีระเบียบก็อยู่กับองค์กรยาก
เขาเขาบอกว่าพูดถูกข้อ
จะจักสิว่าจังได๋เนาะพี่น้องตอบพี่น้องก็ว่ายายเวอร์จังซั่นหยัง
องค์กรแต่ละองค์กรเขามีกฎระเบียบกันทุกองค์กรครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นผู้ขั้นหยังก็ตามสร้างเขามีองค์กร
แม่น คันสมัยรุ่นพ่อสมัยซุมหมู่เฮาอยู่รุ่นพ่อรุ่นแม่แต่กี้นั่น
พ่ออาทิตย์เว้า
เราบ่เว้าเด้บ่ให้โอกาส
เว้าชัดเจนที่สุด
แม่น
เราไปพักผ่อนก่อนถูกแล้วถูกค่าพ่อทั้งสองเว้านี่เห็นบ่นี่ เขาเว้าจนปากกระซีกถึงหูแล้ว
พ่อยุทธไประยองระวังปักเสือขาว
บ่ไป เสียแล้ว
เสือขาว
เว้าเรื่องอื่นจ้ะ
ได้เสีย
ครับ
อุ๋งอิ๋งบ่แม่นแต่ร้องเพลงเก่งฮะ
อ๋อบักเสือขาวไอ้ที่ว่าดึงไอ้มันบ่ดึงกีฬาบ่
เออ จำได้แล้วครับเราสีเสียขาวใส่เสียขาวเสียแดงมาจำได้แล้วคนนั้น
<laughs>
ลุงอรุณว่าร้อนบ่บัดนี้ว่าซั่นว่า แปดแปด
พ่อยุทธตอบได้ดีมากครับ
มันเหมือนแนวสิตอบแล้วแม่พี่น้องตอบอ้อมค้อมก็ตอบอ้อมแล้วตอบอ้อมแอ้มก็ตอบแล้ว
นี่แหละแต่ว่าบางทีนี่ทำตัวแบบนี้มันก็ อันนี้ผู้บริหารเขาก็หนักใจเลย
หนักใจตัว
<laughs> เพราะ เอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะไรเอาแม่นุ่มติ๋มมาเล่นตลกว่าซั่น <laughs>
ลูกทีมเขา ลูกทีมลูกทีมเอาไงลูกทีมก็บีบหัวหน้าคือกันบ่แม่นว่าหัวหน้าคนนี่สำบายเด้พี่น้อง ลูกทีมก็บีบหัวหน้าคือกัน
อืมอืมอืม
แต่ละคนก็ว่าคือกันว่า ฮักหลายติยายเบอร์
คือนิสัย
จังซั่นเด้เพราะว่า
ของยอดรักครับ
แบตบ่เคย
หัวหน้าเราเฮ็ดงานแบบพี่แบบน้องพี่น้อง
เครื่องบ่ม่วนๆ
แล้วซุมแล้วซุมหมู่
เห็นอยู่
ดีอยู่นี่บ่เออบ่ได้ว่าบ่ดีเด้แต่นิสัยแกน่ะบ่ดี
ผมเนี่ย ซุมหมู่ผมซุม พออาทิตย์จังยายยายปวงยายหยังนี่ก็ถือว่าเป็นอ้ายเป็นพี่หัวหน้าเราเด้
วันนี้ วันนี้เล่นอยู่หมอชิดสองนะครับ
มาเจ็ดสองครับ
บ่ดีแกเล่นดีเด้แกเล่นก็เสียดายเด้เสียดายผลงานของแกแต่ว่าบัดนี้มันมาเจอ
เล่นมาหยอกกันมาสู่อย่างสู่แนวพี่น้องแต่ว่าทุกคนก็บีบว่าเอาคือเฮ็ดจังซี่
นิสัยทำตัว
อาจารย์คือพากิน
คันเฮ็ดจังซี่